สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีนะครับมีดเหน็บกลางนะครับใบจอบหมุนนะครับ หรือว่าเหล็กพลิกแผ่นดินนะครับ ก็เป็นงาน ของช่างทำนะครับผม นะครับ เพิ่งกลับมาสั่งทำอีกรอบนะครับหลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ เป็นมีดเหน็บนะครับทรงปลาฉลามเนี่ยนะครับ ขายดีมากๆเลยนะครับที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เหล็กนะครับมีเหล็กแล้วนะครับ เหล็กใบจอบหมุนนะครับ สัญลักษณ์ของใบจอบหมุนนะครับให้ดูตรงนี้ครับรอยตีทบนะครับ รอยตีทบตรงนี้คือเป็นรูนะครับ เป็นรู ที่อยู่บนรูของมีดปังตอครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ เนี่ยเราก็จะมาตีทบตรงนี้นะครับมันไม่ใช่ตำหนินะครับทุกใบจะต้องมีรอยตีทบนะครับ นี่เหล็กใบจอบหมุนนะครับสุดยอดแล้วนะครับเหล็กตัวนี้นะครับ ใบมีดครับยาวโดยประมาณนะครับ11นิ้วนะครับ11นิ้วนะครับ เนี่ยทรงปลาฉลามนะครับใบกว้างอยู่2นิ้วนะครับ จะไม่หนีกันมากนะครับมาตรฐานคือยาว11นะครับกว้าง2นิ้วนะครับสันอยู่ที่ 6.5 มิลไม่เกิน7มิลนะครับ นี่ครับโลโก้ติดตรงนี้ครับช่างทำนะครับ นี่รอยตีทบนะครับนี่คือสัญลักษณ์นะครับเอกลักษณ์ของใบจอบหมุนนะครับโกหกกันไม่ได้เลยนะครับถ้าช่างตีเป็นนะครับช่างตีเป็นเนี่ย รูพับจะมีอยู่2รูนะครับตรงนี้คือ1รูนะครับรอยตีทบนะครับตรงนี้คือ2รูนะครับเห็นไหมครับ รอยยับตรงนี้นะครับเป็นเส้นเนี่ยครับ เนี่ย ตีจีบรูเข้ามานะครับนี่กลายเป็นกันนะครับตรงนี้อีก1รูนะครับตีทับ ยับเข้าไปนะครับ เอาดูเล่มที่2นะครับ ราคา450 บาทครับเล่มที่2ใบยาว11นิ้วนะครับ ใบกว้าง2นิ้วนะครับ ราคาเท่ากันหมดนะครับ แล้วก็รูปทรงเหมือนกันหมดเลยนะครับ450 บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ใบยาว11นิ้วนะครับ ใบกว้าง2นิ้วนะครับเห็นไหมครับเท่ากันหมดนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าการลูกค้าถามนะครับ ก็เลยสั่งให้ช่างทำนะครับ ทำไซส์เดียวกันมาเลยนะครับให้เท่ากันนะครับ ให้ขนาดเท่ากัน นะครับ สวยงามน่าใช้คมบางๆนะครับที่เห็นเงาๆนี่คือเราเคลือบวานิชไว้นะครับเคลือบวานิชบางคนเอาไปสะสมยังไม่ใส่ด้ามยังไม่ใช้สามารถเก็บได้เป็นปีๆนะครับสนิมไม่ขึ้นเพราะว่า วานิชเคลือบไว้กันนะครับกัน ออกซิเจนเข้ามานะครับกันทำการปฏิกิริยาของเหล็กนะครับทำให้ไม่เกิดสนิมนะครับ นี่ครับสวยงามครับเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมดนะครับที่แตกต่างคือแตกต่างที่มุมกล้องนะครับมุมกล้องกล้องจะอยู่ด้านซ้ายมือเห็นไหมครับเห็นมือผมไหมครับนี่คือรูของกล้องนะครับกล้องหลังกล้องโทรศัพท์เรานะครับส่วนด้านนี้มันไม่มีกล้องเห็นไหมครับด้านนี้เหล็กและมีดมันจะดูนูนๆทุยๆนะครับส่วนด้านนี้มันจะดูเรียวๆเล็กๆนะครับเห็นไหมครับอยู่ที่มุมกล้องนะครับจริงๆมันเท่ากันหมดนะครับ นี่เห็นไหมครับอ่ะให้ดูเล่มนี้นะครับ นี่ความยาว11นิ้วเป๊ะนะครับ กว้าง2นิ้วเป๊ะเห็นไหมครับ สันก็ 6.5 ไม่เกิน7นะครับมันเท่ากันหมดนะครับ งานตีไล่ปลายครับ ใครสนใจก็ทักทายมาได้นะครับก่อนสงกรานต์ก่อนปีใหม่ นะครับ450 บาทนะครับเนี่ยให้ดูเล่มนี้เห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่รอยยับตรงนี้เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่คือรอยรูของใบจอบหมุนนะครับ จะตีทับไป2จุดถ้าคนตีเป็นนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้ครับราคาใบเปล่านี่นะครับ450 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ